AML Box สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ตัวช่วยมาใหม่อีกหนึ่งชุด มันมีชื่อว่า Corner Mate ตรงนี้เขียนไว้ชัดเจนว่า Corner Mate มันคืออะไรเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน นี่คือกล่อง ตัวเนี้ยไม่แพงนะครับ ถือว่าถูกมากๆเลยด้วยซ้ำเดี๋ยวใครสนใจผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่คำบรรยายของวิดีโอเนาะมันคืออะไร มันคือแคลมป์เข้ามุม เรียกว่าเป็นแคลมป์สปริงแล้วกันเดี๋ยวเปิดให้ดูหนึ่งกล่องเนี่ยนะ ข้างในจะมีแบบนี้มี4ตัวนะครับ เพราะว่า กล่องมันก็มี4มุมมาเนาะ จริงๆผมสั่งมา2ชุดนะ มันจะได้ใช้งานได้สะดวกรวดเร็ว วิธีใช้งานก็ไม่ยากครับ การทำงานของมันก็ไม่มีอะไรมาก ให้ดูหน้าตาใกล้ๆ หน้าตาประมาณนี้เนาะนะครับ หน้าตามันประมาณนี้ ด้านหลังก็จะมี ตัวเนี้ยให้เราใช้นิ้วโยก ให้ใช้นิ้วกดมันเพื่อพอเรากดตรงปากเนี่ยมันก็จะอ้าออก ช่องว่างตรงเนี้ยตามสเปคบอกว่ารองรับไม้ได้ บางสุดคือ5มิลลิเมตร แล้วก็รองรับไม้หนาสุดได้22มิลลิเมตร ไม่มีอะไรมากประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานดู วันนี้ผมจะ ใช้กับไม้ นี่ไม้ยางพาราประสานอย่างที่บอก16มิลลิเมตร ก็ butt joint บ้านๆไปก่อน butt joint ธรรมดาเลย ก็คือไม้ต่อไม้ไม้ชนไม้นั่นแหละเนาะ คร่าวๆประมาณนี้เราก็เอาตัว spring clamp แคลมป์สปริง ของเราเนี่ย มา คว่ำหน้าลงครับ กดตัวเนี้ย แล้วก็เอาตัวแหลมๆเข้ามุมไปเลย อันนี้มันใหม่อยู่มันอาจจะ แข็งนิดนึง เดี๋ยวถ้าเกิดใช้ไปใช้ไปสปริงมันเริ่มล้าก็จะง่ายขึ้นนะครับจริงๆก็ไม่มีอะไรยากหนีบเข้าไปแล้วก็จัด มา จัดให้มันตรงนะครับ ประมาณนี้เนาะ อีกมุมหนึ่งก็ ไม่ใช่อีกมุมหนึ่งสิมุมที่เหลือก็ทำเหมือนกันนะครับเลื่อนมาหน่อย เอาสามเหลี่ยมเนี้ยเข้า เอาเข้าทีละด้านก่อนก็ได้ง่ายอึ๊บเสร็จแล้วก็ค่อยเอานี่เข้า โอเคเสร็จแล้วก็เลื่อนจัดให้มันชนกันสนิท เพื่อที่มันจะได้ฉากนะครับ จัดหน่อย เรียบร้อย มุมที่เหลือก็ทำเหมือนกันนะครับ เข้ามุม เรียบร้อย จากนั้นเราจะ ยิงสกรูหรือตอกเดือยทากาวอะไรก็แต่ถ้าทากาวเนี่ยต้องทาก่อนนะค่อยเข้าแคลมป์ แต่ว่าถ้ายิงสกรูเนี่ยก็จากนี้ก็ยิงได้เลยเนาะก็ ประมาณนี้นะครับ